เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราเห็นพี่พี่
อ๋อ
PROXIE กับพี่พี่โฟร์อีฟเต้นไป่แล้ว
ใช ถูก
เรายอมไม่ได้เราต้องมาแก้ตัวแบบ
เอาเลย ดนตรีมาจ้ะ
เราเราไม่สู้กับใครไม่สู้โถ่
ไปเต้นเลยเต้นเลยฮู้ฮู้เด้ไปเอาเอง
โอ้โหเพลงมาสมันเลย
เขินอะเขินอะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เออเออ อ่ะเต้นคู่กันหน่อยเออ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  พอไหมครับพอใจไหม พอยัง
ยังไม่พอ
พอยัง
อ๋อยังไม่พอ
พอยัง
มา
อีกนิดนึงอีกนิดนึงไป
อ่ะยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ไปเออเออเด้เด้
เฮ้ยเฮ้ยเอาปังปังปัง
โทษนะโทษนะโทษนะ ฉันว่าเนี่ยไม่ได้ลงโทษละคือสนุกกันเอง เริ่มรู้สึกเออสนุกดีใส่หมวกแล้วเต้นสนุกดีเอาขอเสียงดังด้วยกับเจมีไนน์โฟร์
ขอบคุณครับครับ
พักผ่อนด้านล่างได้เลยจ้ะเด็กๆจ๋าเดี๋ยวกลับขึ้นมาเจอบนเวทีกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ